จะก้าวลงจากตำแหน่งทั้งทีคุณโจ Biden ทิ้งรอยบาดแผลไว้อีกแล้วนะครับแล้วเมื่อวานเนี่ยเราเพิ่งอ่านข่าวไปใช่ไหมครับว่าออกนโยบายจัดการใครฮะจัดการ NVIDIA นะเรื่องของการส่ง AI chip อะไรต่างๆนะ NVIDIA ออกมาโวยวายบ่นเลยนะบอกนี่มันไม่ใช่ สิ่งที่ประธานาธิบดีที่กำลังจะก้าวลงจากตำแหน่งควรทำนะครับแต่ดู Biden จะไม่สนใจนะครับล่าสุดครับเหมือนแหมกฎหมายวันละข้อยังไงก็ไม่รู้นะฮะวันนี้จัดมา 2 เด้งนะวันละ 2 ข้อเลยด้วยซ้ำนะฮะวันนี้เล่น TSMC กับ Samsung ครับแล้วเล่นหนักนะฮะไม่ใช่หนักธรรมดานะหนักมากๆครับคือชี้ไปที่ TSMC กับ Samsung ที่เป็นผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์ระดับโลกนะฮะต้องบอกก่อนว่าในโลกนี้มันมีไม่กี่เจ้าที่สามารถผลิตเซมิคอนดักเตอร์ระดับต่ำกว่า 14-16 นาโนได้นะหนึ่งในนั้นก็คือ TSMC Samsung Intel แล้วก็จะมีบริษัทจีนนะที่สามารถทำได้ต่ำกว่า 14 นาโนนะทำได้จีนอาจจะทำได้ถึง 7 นาโนแต่ว่า TSMC ทำได้ไกลกว่านั้นอีกนะฮะ ประเด็นคืออะไรครับพุ่งเป้าไปที่ TSMC กับ Samsung ครับบอกว่าหลังจากนี้นะฮะถ้า TSMC กับ Samsung จะส่งออกลูกค้าของ TSMC กับ Samsung จะต้องอยู่ใน list ของอเมริกาเท่านั้นอุ้ยนะฮะตอนนี้จัดหนักมากเลยนะไปบังคับ TSMC ถึงขั้นแบบขายได้แค่บริษัทที่อยู่ใน list ของเขาเท่านั้นนะ list ของอเมริกามีอะไรบ้างนะฮะมันก็จะมีประมาณ 33 บริษัทนะฮะที่เป็น chip designer อันนี้อยู่ใน list นะครับแล้วก็ 24 บริษัทที่เป็นแพ็กเกจแล้วก็ testing supplier คือถ้าอยู่ในนี้โอเคนะครับแต่ถ้าไม่อยู่ในนี้ไม่โอเคนะฮะไม่สามารถส่งออกได้นะครับแล้วก็ไม่มีบริษัทจีนใดๆเลยที่อยู่ใน list อย่างว่านี้เลยนะฮะก็ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะตอนนี้อเมริกาทำเกินไปหรือเปล่าเป็นแค่ประเทศมหาอำนาจเนาะไปบังคับแม้กระทั่งถึงบริษัทเลยนะไม่ใช่บังคับประเทศอย่างเดียวบังคับถึงบริษัทบนประเทศอื่นด้วยนะในประเทศอื่นให้ห้ามส่งออกห้ามขายให้ใครยังไงที่ไหนอย่างไรแล้วก็มีการ list ด้วยหากบริษัทที่อยู่นอก list นี้ต้องการจะซื้อสินค้าจาก TSMC และ Samsung ต้องขออนุญาตนะต้องเขียน report ขออนุญาตมาทางรัฐบาลสหรัฐนะโอ้มันจะขนาดนั้นเลยไหมเนี่ยนะเพื่อนๆคิดว่ายังไงนะนี่คือสิ่งที่ Biden ทิ้งท้ายนะก่อนจะลงจากตำแหน่งก็กำลังจะจบเทอมอยู่แล้วนะก็ออกกฎหมายนี้ออกมานะฮะก็ไม่รู้ว่าทรัมป์ว่าไงนะแต่ว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะฮะแล้วก็พุ่งเป้าไปที่ TSMC แล้วก็ Samsung นะฮะอ่ะก็เนี่ยที่ Chip Approval นะครับก็ approve ได้แค่ไม่กี่บริษัทนะมี Apple มี Intel มี Nvidia พูดง่าย TSMC ขายได้แค่ 3 บริษัทเนี้ยกับแถวแถวยุโรปกับญี่ปุ่นนะไต้หวัน Developer หน่อยนะครับถึงแม้จะบริษัทพวกนี้จะถูกอนุมัติแต่ก็ต้องเขียน report ไปให้อเมริกาอยู่ดีนะฮะว่าเอา TSMC ไปแล้วเนี่ยเอาไปใช้อะไรต่อนะเขียนไปทำ product กี่ชิ้นเสียกี่ชิ้นอะไรแบบเนี้ยนะ เข้าใจได้นะมันเป็นนโยบายของสหรัฐอเมริกา เพื่อนๆคิดเห็นยังไงฮะกับการ move ครั้งท้ายๆแล้วผมไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้แกจะมีกฎอะไรออกมาอีกหรือเปล่านะฮะแล้วก็พุ่งเป้ามาที่ประเทศที่3นะฮะประเทศแบบอย่างเรา Southeast Asia เนี่ยหากมีการสั่งซื้อนะครับต้องเขียน report นะครับต้องขออนุญาตเขียน report แล้วมีความเชื่อมโยงกับบริษัทจีนหรือเปล่านะฮะอันนี้ต้อง prove ให้อเมริกาดูด้วยนะฮะเพราะทุกคนก็โอดโอยกันเต็มที่เลยบอกว่ามันอะไรมันจะขนาดนั้นนะฮะเนี่ยเห็นไหมต้อง approve chip นะ package company are required to submit advisory opinion to US จะต้องส่งแบบฟอร์มนะ ถ้าคุณจะซื้อเนี่ย ถ้าคุณอยู่นอกจาก list เนี่ย คุณจะต้องส่งแบบฟอร์มไปขอความเห็นจาก US นะฮะ อเมริกา government US government โอ้โห คำนี้เจ็บปวดนะครับ if they work นะฮะ green light chip ก็ถ้าเกิดโอเคก็คือโอเคนะครับ ถ้า fail นะครับคือถ้าไม่ได้ผ่านก็คือห้ามส่งออกนะฮะ ก็ผมว่า TSMC ก็คงเซ็งเหมือนกันนะ แต่ว่าอาจจะบ่นอะไรมากไม่ได้กับ Samsung นะฮะเรื่องของชิป